เคยไหมครับ อยากเรียนกราฟิก แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อน เพราะเครื่องมือเยอะแยะไปหมด เปิดโปรแกรมมาก็เจอปุ่มเต็มไปหมด อยากจำให้ครบ แต่ก็งง ท้อ และทำงานจริงไม่ได้ ที่ zero to Graphic เราสอนแบบแยกตามประเภทงาน ไม่ต้องจำทุกอย่าง แต่สอนใช้เครื่องมือให้เหมาะกับงานประเภทนั้นๆ ช่วยให้เรียนรู้ได้เร็วขึ้น ไม่สับสน ไม่เสียเวลา เริ่มต้นได้ง่าย แม้ไม่มีพื้นฐาน สอนเป็นขั้นตอนไม่สเปะสปะ พาออกแบบตั้งแต่เริ่มต้นจนจบงาน เรียนเป็นระบบลงมือทำจริงทุกขั้นตอน อยากเรียนออกแบบกราฟิก เริ่มที่ zero two graphic dot com.